สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Talk To Knife ของเรา ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทาง Channel ของเรา สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ รบกวนช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับผม ต่อไปที่จะพูดถึงก็คือชี้แจงเรื่องบางท่านอาจจะบอกว่าผมอัพคลิปวิดีโอช้ามาก ตอนนี้มีดในสต็อกซึ่งเป็นมีดที่ผมสะสมเองเริ่มร่อยหรอแล้วนะครับผม ถ้าท่านไหนอยากให้รีวิวมีดให้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับทาง ลิงก์ YouTube ที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผม เพื่อที่ ผมจะมีมีดรีวิวในครั้งต่อๆไปให้นะครับ ครับกลับมานะครับกับวันนี้มีดนายแบบของเราก็คือ Emerson อีกแล้วครับ Emerson วันนี้มาในรุ่นที่ชื่อว่า Emerson Combat Karambit นะครับผม ก่อนอื่นเลย ที่เราพูดกันประจำ คือ ประวัติความเป็นมาหรือ เอ่อเจ้าของแบรนด์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับมีดนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงตัวมีด คร่าวๆบางท่านอาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้นะครับ คร่าวๆก็คือ karambit คืออะไร karambit เนี่ยจะเป็นมีดพกขนาดเล็กที่ใช้ในการ ต่อสู้ของ พี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ใกล้ๆอย่างประเทศมาเลเซีย อินโด ฟิลิปปินส์แถวๆเนี้ยครับ ลักษณะเด่นๆเลยก็คือจะเป็นใบทรงโค้งครับ ใบทรงโค้งอย่างนี้ และที่ขาดไม่ได้ของ karambit เลยก็คือห่วงครับผม ต้องมีห่วงอยู่ตรงท้ายนะครับ ก็จะเป็น karambit ละ ครับสำหรับข้อมูลของ karambit ขอพูดคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าถ้าพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะมีท่านผู้รู้มาแนะนำเพิ่มอีก สำหรับ Emerson Karambit นะครับ เริ่มผลิตครั้งแรกเลยเมื่อปี สองพัน สอง ครับ ผลิตออกมาในรุ่นตัวนี้ครับ เป็นรุ่น Combat Karambit นะครับ หลังจากนั้นก็จะผลิตในรุ่นของ Super Karambit ก็ทรงประมาณนี้ครับ แต่จะยาวขึ้นอีกหน่อยนึง แล้วก็ตามมาด้วยรุ่น Fix Karambit ก็ประมาณนี้ครับ ใบใหญ่ยาวกว่านี้ แต่ไม่สามารถพับได้นะครับ ก็คือใบตายเองอะพูดง่ายๆนะครับ ยังไม่หมดครับ และปัจจุบันตัวที่ออกมาล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Karambit Flipper ครับผม ครับ มาต่อกันที่ตัวมีดเลย สำหรับตัวนี้นะครับผม Combat Karambit เนี่ยจะมี ปลายนะครับ ปลายใบอย่างเงี้ย ปลายใบอย่างเงี้ย สองแบบด้วยกัน ก็คือแบบที่เห็นอยู่เนี้ย เป็นปลายแบบเรียกว่า original นะครับ ก็คือจะแหลมเปรี้ยวอย่างนี้เลย เป็นใบแบบ original ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นรุ่นใหม่กว่าเรียกว่าใบแบบ reinforced นะครับ ออกเสียงให้ถูก reinforced ก็คือจะเป็นปลายแบบในรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ ปลายเขาจะตัด เพิ่มพื้นที่หนาขึ้น เพื่อที่จะทำให้การจิกเกี่ยวเนี่ย ได้ดีกว่าตัวนี้ แล้วเวลาที่ใช้เนี่ยจิกเกี่ยวเข้าไปนะครับ มันจะไม่ทำให้ปลายของใบเนี่ยหักบิน สำหรับทรงของใบมีดนะครับ ในซีรีส์ของตัวที่ Emerson เรียกว่า Karambit เนี่ย ก็จะมีทรงใบเนี่ย ทรงใบอย่างเงี้ย อีกหลายตัว เช่น ซี คิว ซี เจ็ด Karambit Commander Karambit หรือ Blue Note Karambit นะครับผม และ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะพูดอ่าที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ในรุ่นของ Emerson Combat Karambit นะครับ ก็คือ ห่วงครับ ห่วงสำหรับที่เราใส่นิ้วเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ห่วงตัวเนี้ยในรุ่นแรกจะมีขนาดเล็ก ก็คือตัวเนี้ยครับ รุ่นแรกเลยขนาดเล็ก ที่เราจะเรียกกันติดปากว่าห่วงเล็ก หรือขอบบาง นะครับผม ต่อมาในรุ่นหลังนะครับผมที่เปลี่ยนจาก Back Spacer ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Stand Off แล้ว รุ่นนั้นจะมีรูข้างในนะครับที่เท่ากัน แต่ขอบตัวเนี้ยขอบตัวเนี้ยครับผมจะหนากว้างขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่ารุ่นห่วงใหญ่รุ่นขอบหนาอะไรเงี้ยนะครับผม ก็เป็นวิวัฒนาการของ รุ่นใหม่ๆ ที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงของ Combat Karambit นะครับผม กลับมาที่นายแบบของเราวันนี้นะครับ ก็ ตัวเนี้ยเป็น Emerson Combat Karambit รุ่นปี สองพันสี่ ครับผม มาใน serial สองสองหก สองสองสองหก ครับผม <laughs> ไม่ได้ใบหวยนะครับ เป็นใบเคลือบดำครับผม เปิดด้วยระบบที่เรียกว่า Hone Open หรือแบบรูนะครับ ซึ่ง Emerson เขาโดยมากเขาจะถนัดเป็นรุ่น Disc Open นะครับผม แต่ตัวนี้เป็นรู เป็นรูแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เช่นเคยครับ Web Open ครับผม เอาไว้สำหรับเกี่ยวเวลาดึงเปิดนะครับผม จับปุ๊บ เวลาเราเกี่ยวกางเกงตัวนี้ก็กระชากออกปุ๊บ ใบก็กางออกประมาณนี้ครับ แล้วก็จับได้เลยครับผม ต่อไปที่เราจะพูดกันก็คือด้ามครับ ด้ามตัวนี้เป็น จี สิบ สีดำครับผม liner และด้านฝั่งของล็อกนะครับ เป็นไทเทเนียมทั้งคู่ครับ ตัวนี้ท่านเจ้าของเก่านี่เขา anodize มาเป็นสีเขียวอ่อนๆให้นะครับ สีเขียวอ่อนๆ ด้านหลังเป็น back spacer ครับ back spacer จี สิบ สีดำเช่นกันครับผม คลิปสแตนเลสสีดำครับ สำหรับตัวนี้กลับคลิปได้ซ้ายขวาครับผม พิเศษหน่อย ส่วนมากที่เขาพกพกกันเขาก็จะกลับคลิปมาด้านหน้าเนี่ยครับ เหน็บก็จะเหน็บอยู่อย่างนี้ เวลาดึงออกจากกางเกงเขาก็จะกางอย่างนี้ได้เลย ดึงขึ้นมาก็กางออกมาได้เลย ครับ ต่อมาครับ พูดกันถึงเรื่องสเปคของมีดแล้วล่ะครับผม สเปคของมีดเหล็ก หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เหมือนเดิมล่ะครับผม ของ Emerson เขาเจียแบบ อันนี้ต้องแบบว่า saber grind แบบเป็นคมสิ่วด้วย ก็คือเจียด้านเดียว เจียด้านเดียวเลยครับ ด้านนี้เรียบๆปล่อยเรียบๆเลย ด้านนี้เจีย saber grind ครับ ครับผม ใบมีดครับ ใบมีดยาวจึงเดียวครับ ยาวแค่ สองจุดหก นิ้วครับผม แล้วก็ handle เขานะครับ handle เขาเนี่ยยาวอยู่แค่ สี่จุดหกห้า นิ้วครับ สี่จุดหกห้า นิ้ว เพราะว่าเวลาจับเราก็จะเอานิ้วเกี่ยวเข้าไปอย่างนี้ มีดก็เลยจะดูแบบสั้นเล็กกระทัดรัดนะครับผม ใบมีดก็ตามสเปค Emerson อีกเช่นเคยครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นิ้วครับผม ความแข็งก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ถึง ห้าสิบเก้า Rockwell ครับผม เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับขนาดของ Emerson Tiger นะครับ เนี่ยครับ ก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับผม ดูเล็กๆ น่ารักดีครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นโดมแบบเก่านะครับผม Pivoting โดมแบบเก่า สำหรับห่วงเล็กตัวนี้นะครับผมเลิกผลิตมาหลายปีแล้วนะครับ หลายๆท่านตามหากันอยู่นะครับ มีมือสองหลุดมาก็ราคาก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน อะไรเงี้ยขึ้นแล้วแต่สภาพแล้วแต่ ความสดใหม่ของมีดสินค้าอุปกรณ์กล่องครบไหมอะไรเงี้ยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็เป็นการพูดคุยกันคร่าวๆเพราะว่า ไม่อยาก พูดถึงข้อมูลของทาง karambit เขามากไปเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยแม่นเรื่องข้อมูล karambit เท่าไหร่ ครับเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเล่มไหนก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ